สวัสดีค่ะ มาพบกับจิ๊กซอว์นะคะ กับช่อง Sawsay Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนซอก็ จะมาเปิดคลิปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ การทำสีผมเว้ยคือซอทำครั้งแรกใช่ปะเออ แล้วก็แบบ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะเข้าใจไหมคือตอนเด็กๆคือแบบ มี moment แบบเอออะไรอะทำสีผมเออเหม็นก็เหม็นก็เลยตัดสินใจว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่ทำสีผม แต่ประเด็นคือพอโตขึ้นก็อยากจะเปลี่ยนสีผมทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรก็เลยตัดสินใจเออลองทำสีอ่อนๆดูก่อนละกัน แล้วก็ไปเห็นภาพภาพนี้ทุกคน ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ซอรู้สึกว่าแบบ ฉันหลงไหลในสีนี้มากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มาถามเพจร้านเลยว่าตัวนี้คือสีอะไรเขาก็แนะนำมาว่าเป็นสีนี้จ้า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการทำสีผมครั้งแรกของซอมันจะเฟลหรือเปล่า แต่ก็ขอให้มันติดเถอะเพราะว่าก็อยากเปลี่ยนสีผมเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวขอไปแปลงร่างก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ ไปโลด โอเคครับทุกคนก็เปิดตัวคุณมา ไปแปลงร่างมา เอายังไม่ลงสีนะคะยังต้องเป่าผมก่อน เขากำลังแชร์แบบว่าสีผมนะครับ จะได้ผมแบบทาแล้วเท่ากันทั่ว อยาก สิบสองยี่สิบเจ็ด จะมาดูกันว่าจะเสร็จกี่โมง สิบสี่สิบสองอะไรล่ะสิบสี่ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็ทำยังไม่เสร็จนะครับ มันหมด ต้องไปซื้อเพิ่ม อืมแต่ว่าตอนนี้แสบตาหมดแล้ว
แสบตาเหรอเข้าตาเหรอ
ไม่รู้ว่า มันไม่ได้เข้าตาแต่มันแสบตา
เอานั่นปัดไปข้างๆ คือแบบว่าตอนนี้ คือ ขายขำล่ะเด้ แต่มาน้องอะไม่เอานะเจาะหงเจาะหูอะ เป็นไงล่ะ ตอนนี้อะไรก็เอาค่ะเพราะเป็นสาวถึงอยากจะสวยค่ะ
แต่ก่อนบอกว่ามันเจ็บเป็นรูยมันมันไม่น่ารักเลย ทำไปทำมาไปเจาะ
ไม่ไม่มีวันด้วยนะคะ ยังไงล่ะไม่มีวันละ
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้ ก็ไปสระผมมาแล้วหลังจากที่กัดสีเสร็จ ก็เป่ากันเลยค่ะ
ถือไว้นะ ไม่ต้องท้ายหรอมั้ง ยังยังเดี๋ยว
รอบสองค่ะ
ไม่มีไม่เหรอปั๊มอะไรไม่มีไม่เหรอ
ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวซอตื่นขึ้นมาแล้วก็เอ่อ อาบน้ำอะไรแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาให้ดูอีกรอบนึงนะ โอเคนะคะ
胸怀，对你说句晚安，对你说句晚安，晚安，晚安。
โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีก็จะประมาณนี้นี่คือช่วงกลางวัน ถ้าช่วงกลางคืนก็เอาให้ดูแล้วก่อนหน้านี้นะครับผม เป็นไงบ้างคะช่างบาร์เบอร์
ก็เป็นสีช็อกโกแลตนะคะนี่สีช็อกโกแลต ก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะคะเป็นสี
กระรอก
ใช่เป็นสีช็อกโกแลต
กระรอก
ก็คือครั้งแรกก็ขอเบาๆนิดนึงก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยจัดหนักจัดเต็มนะคะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแดงเขียวม่วงนะคะ
ไม่มีทางทุกคนไม่มีทาง
โอเคก็สีช็อกโกแลตโอเค
โอเคค่ะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวไปดูกัน
的胸怀，想对你说句晚安，对你说句晚安，晚安，晚安。
ค่ะก็มาถึงช่วงรีวิวนะคะ ซึ่งซอก็จะให้สีผมอย่างนี้ ให้คะแนนเต็มสิบนะ ก็ให้ประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า นะคะ ก็รวมค่าบริการค่าอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาบอกโปรกันดีกว่า คือตอนนี้ซอก็ไม่รู้ว่ามันยังมีโปรนี้อีกไหมนะ เออ มันเป็นสองขวด สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีนะครับ จากร้านนี้ ร้านนี้ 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 นี่ ร้านนี้เลย แล้วก็ ซึ่งของซอคือเขาส่งผิดมาขวดนึง เป็นช็อกโกแลตเข้มเขาส่งผิดมานะคะ คือซอสั่งช็อกโกแลตอ่อนกับน้ำตาลอ่อนไป แล้วเขาส่งผิดมา เขาก็เลยส่งมาให้ใหม่ แต่ว่าเขาส่งมาให้ฟรีนะคะ ก็ไม่ว่ากันไป เนาะ จบกันไป โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาลองเจ้าตัวนี้น้ำตาลอ่อน แต่ว่าต้องให้ถึง สามร้อย ซับตะไคร้ก่อนนะ แล้วค่อยมาทำให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับผม โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม เหมือนเดิมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซอด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ซอทำคอนเทนต์แนวไหนอะไรยังไงก็ ลอง เอ่อ คอมเมนต์เข้ามาดูนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำกัน
No, no.